มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ดราม่าแก๊งนางฟ้าปะทุวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 นะคะ เจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณได้โพสต์สตอรี่ไอจีพร้อมข้อความชวนสะดุดว่าคิดไม่ถึงว่าจะเจอกับตัว ไม่นานหลังจากนั้นชาวเน็ตพบว่าเจนี่ได้ unfollow นานาไรบีน่าค่ะทำให้กระแสจับตามองความสัมพันธ์ของแก๊งนางฟ้าร้อนแรงขึ้นทันที และส่อแววว่าอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ล่าสุดเจนนี่เคลื่อนไหวอีกครั้งรัวๆผ่านทางสตอรี่ไอจีของเธอนะคะ หลังเธอทราบเรื่องราวบางอย่างมามาก โดยบอกว่าความรักเพื่อนมันก็ส่วนหนึ่ง แต่เมื่อเจนต้องเห็นการกระทำของคนที่เรารักทำให้ผู้คนจำนวนมากเดือดร้อน ทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจ ไม่ใช่แค่สูญเสียทรัพย์สินจนหมดตัว แต่ถึงขั้นไม่สามารถส่งลูกเรียนต่อได้ ความจริงเหล่านี้เจ็บปวดในหัวใจของคนเป็นแม่อย่างยิ่ง ร้องไห้ได้ แสดงความเสียใจได้ แต่ต้องเป็นน้ำตาแห่งศักดิ์ศรี น้ำตาของความภาคภูมิใจในความเป็นแม่ ที่ยืนหยัดบนความถูกต้อง ไม่ใช่ปล่อยให้คนที่รักต้องยอมเสียสละบางสิ่งบางอย่าง เพื่อแลกกับบางเรื่องที่ไม่อาจจะบอกใครได้ว่าคำตอบแท้จริงคืออะไร เผยสิ่งที่รู้อึ้งกว่าเดิม เจนี่เผยความรู้สึกที่ได้รับรู้บอกเลยว่าเจ็บปวดในหัวใจมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ